ในขณะที่เจออุปสรรคต่างๆทั้งหลายหมายถึงสิ่งที่มันไม่พึงปรารถนา เป็นความทุกข์ความลำบาก อันปรากฏแก่เราใน โลกานี่ ในโลกนี่ คิดอย่างไรกับมัน ถ้าคิดขุ่นมัวคิดโมโหคิดโกรธ ไม่ผ่าน ถ้าคิดว่า แกธรรมชาติฉันก็ธรรมชาติ ฉันก็สู้ตามธรรมชาติ เออ แล้วแต่ เปียกแล้วเย็นแล้วจะเป็นไข้เป็นหวัดอะไรหรือไม่ไม่รู้นี่ธรรมชาติสร้างกายมาไงอ่ะ มันมีเครื่องคุ้มครองป้องกันมีแอนติบอดีอะไรของมันขนาดไหนก็แล้วแต่ที่ เออก็ถึงเวลาฉันทำอย่างนี้ฉันก็จะทำละ เออถึงเวลาฉันบิณฑบาตอ่ะแกก็จะตกเออแกตกแกก็ตกไปฉันบินฉันก็บินไปไม่ว่ากัน ถึงแม้จะมันจะพลุงพลังกับเก่า มันก็ธรรมดาของผ้าที่เปียก มันก็จะตกเป็นอย่างเงี้ย แต่ไปมันได้ได้ ให้เหมือนปกติให้ได้ ทำความปกติไว้ในทุก ทุกสภาพ กลางวันอย่างไรกลางคืนอย่างนั้นฝนตกอย่างไรฝนไม่ตกก็อย่างนั้น แดดออกเป็นอย่างไรแดดไม่ออกก็อย่างนั้นปกติทำจิตให้ปกติ นั่นคือการฝึก เรา แล้วถ้าไปเกิดที่อื่นมันไม่มีให้ฝึกอย่างนี้ไงอ๋อถึงว่าต้องมาฝึกกันที่เมืองมนุษย์พระโมคคัลลาพระสารีบุตรก็มาฝึกในอัตภาพของมนุษย์ แล้วท่านก็ผ่าน หลวงปู่กัสสปะท่านก็ผ่าน เออ องคุลิมานก็ผ่าน เออใช่ไหม อรหันต์ทั้งหลายทั้งปวงนี่มาใช้แดนมนุษย์นี่ มาใช้โจทย์ที่เมืองมนุษย์เนี่ย แล้วท่านผ่าน อ่า มาร่วมบุญ อ่า งั้นถ้าผ่าน ก็ไม่ต้องมาเกิดเจออีกเพราะผ่านแล้ว ผ่านแล้วแต่ถ้ายังอู้หลบหลบหนีหนีเลี่ยงเลี่ยง มันก็ไม่ผ่านนั่นแหละ มันก็เลยอ่างั้นเพียวเพียว เออแกเพียวเพียวนี่ก็เพียวเพียวนั่นจะเห็นนะหลวงพ่อเทศตากฝนบางบางทีเอาแต่ฉันนั่งก่อนเราก็อ้างเงี้ยนะไม่ใช่แกตกอยู่แล้วฉันออกมาอย่างนี้สิฉันอาจจะออกมาอวด เออแต่ถ้าถ้าออกฉันก็มีสิทธิ์อีกแหละฉันมีหน้าที่แสดงธรรม น่าแสดงแล้วแกมาตกทีหลังนี่ก็ถือว่าแกยินดีในธรรมะด้วยนะ เทพบุตรเทพธิดาทั้งหลาย เออฉันก็โอ้ไอ้กายมนุษย์นี่เปียกมันเช็ดแห้งดีจังเลยใครใครเป็นคนสร้างมาก็ไม่รู้แหละ ถ้ามันเช็ดไม่แห้งดี เออก็ค่อยว่ากันเช็ดก็แห้ง ไม่เป็นไร ได้ ไม่ได้ตำหนิอะไรเธอ ว่าบาปว่ากรรมที่มาทำให้พระปงพระเปียกแล้วแม้พระเปียกไม่ได้ เออแม้กระทั่งฝนไม่ตกแท้ๆก็ยังไปเทน้ำราดตัวเองอยู่ทุกวันนั่นนะส่งน้ำเห็นไหมล่ะ อันนี้เทวดาจะส่งให้บ้างอยากได้บุญมันดันวิ่งหนีกันเป็นแถว มันก็ได้บางครั้งมันก็ แล้วแต่กุศโลบาย เหล่านี้เรียกว่ากุศโลบาย แปลว่าอุบาย แปลว่าวิธีคิดหรือว่ารูปแบบ ที่มันเป็นกุศล ถ้าจะบอกว่า มันคือการมองโลกในแง่ดี แบบหนึ่งก็ไม่ผิด ก็ไม่ผิดนี่แหละมองโลกแง่ดี เออ ก็ไม่ผิด ต่างมีหน้าที่เดียวกันแม้กระทั่งฟ้าฝนเทพบุตรวัดสาวราหก วิสุกรรมเทพบุตรท้าวสกาก็ยังมีหน้าที่ของตนที่จะต้องคอยดูแลความถูกต้องของมนุษย์ อืม แม้กระทั่งเปรต เวมานิกเปรตก็ยังมีหน้าที่ของตน ที่จะต้องคอย กำจัด มนุษย์ที่ชั่วที่เลวทั้งหลาย อย่าให้ไปกลั่นแกล้งคนที่ สร้างบุญสร้างบารมี เออ เขาก็คอยไม่โอ้ยไม่งั้นคนทำชั่วก็ไม่ได้ชั่วที่พวกที่ทำชั่วได้ชั่วนั่นแหละต้องขอบคุณในหน้าที่ของเวมานิกเปรตคือพยายม ยักษ์ เออพวกเนี้ย พวกลุกขะพวกภุมมะ พวกเรานี้แหละ ที่จะคอย คอยจัดสรรปันส่วน ให้มันมีเหตุมีผล ตามกฎแห่งกรรม เป็นอย่างนั้น ตรงไหนมีจิตวิญญาณตรงนั้นแหละจะต้องมีขนบธรรมเนียมประเพณี เออและทุกดวงจิตนั่นแหละไม่ว่าตอนนี้จะต่ำอยู่จะสูง อยู่อย่างไรแต่ถ้ายังไม่ถึงนิพพานแล้วก็งานยังไม่จบ งานของทุกดวงจิตจะไปจบต่อเมื่อเข้านิพพานแล้ว หมายถึงว่า เข้าถึงความสงบเย็นแล้ว เออหมดความโกรธใครๆแล้วไม่โกรธฝนโกรธฟ้าแล้ว เออไม่โกรธแดดโกรธพระอาทิตย์อะไรแล้ว ไม่ได้โทษใครเลยนอกจากเหตุผลล้วนๆเป็นเหตุเป็นผล เราจะต้องเจอกับอะไรก็ก็ แล้วแต่นะธรรมะจัดสรร เออเราไม่ควรจะต้องเจอกับอะไรก็แล้วแต่ธรรมะจัดสรร เออ ฉันจะอยู่กี่ปี เออจะต้องตายเมื่อไหร่แล้วแต่นะฉันได้ทั้งนั้น แล้วแต่เขาจัดสรรไว้ยังไง เอออันเนี้ย อันนี้แหละ เป็น โจทย์เป็น บททดสอบ ว่าเราคู่ควรแก่การที่มันจะ จบหรือยัง บริบูรณ์หรือยังไอ้ที่เขาบอกบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิงนั่นแหละ ถ้ามันบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิง ข้อสอบใดๆก็หมดแล้ว ไม่มีคำถามแล้ว หมดโจทย์ ตอนนี้ก็เป็นเป็นอะไร เป็นผู้สงบเย็นเป็นจิตที่ผ่านการทดสอบแล้วเขาเรียกว่าจิตเป็นอิสระจิตนิพพาน เป็นธาตุที่ฝึกเสร็จแล้ว นะ ขอให้น้ำฝน ที่ตกลงมานี้ จงเป็นน้ำพุทธมนต์ ให้แก่สรรพสัตว์ ทุกผู้ทุกคนมนุษย์ทั้งหลาย อธิษฐานให้เป็นน้ำมนต์นะน้ำมนต์ ฝนตกตอนเช้า ดี ดี